ดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขาคิดถึงเราไหม เขาทำอะไรอยู่ ธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน มันคงไม่ไปตรงกับทุกท่าน อยากให้ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิดเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันค่ะ ใบแรกของคุณ The Empress นะคะ เจ็ดดาบ อัศวินเหรียญ ไพ่คามา หนึ่งไม้เท้า ควีนถือถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า The Strength นะคะ The World Justice Queen of Swords The Sun ไพ่ใต้สำรับเป็นคิงถือดาบนะคะ คุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คิงกับควีนถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ อันนี้ก็ราศีสิงห์ The World คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ตุลลัคนาตุล อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุเดียวกับคุณเนาะ มาดูความรัก ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ธาตุน้ำแม่หมอว่า The Empress นั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวเอง แปลว่า คุณเคย ถ้า The Empress เนี่ยหมอพูดเลยว่าคุณเคย support นะ ดูแลใส่ใจให้ความรักให้ความอบอุ่น เติมเต็ม พยายามทุกสิ่งทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์ ตามที่คุณทำมา น่าจะเหนื่อยและจะเยอะ แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณอยู่นิ่งๆละ คุณไม่ได้อยากทำอะไร เพราะคุณเหนื่อยค่ะทุกคนตรงนี้ Judgment นะที่ผ่านมาคุณบอกให้เป็นไพ่บุญทำกรรมแต่ง ใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไป ไพ่คามาเนาะ นะไพ่ Queen of Swords คุณเหนื่อยนะ คุณมือที่ยื่นออกมาแปลว่าคุณน่าจะเคยให้โอกาสกับความรักครั้งนี้มาใจหนึ่งก็อยากจะตัดออกไป เจ็ดดาบเป็นภาวะที่ผ่านมาเขาก็น่าจะแอบทำอะไรลับหลังเรา บางคนเป็นเรื่องคำพูดที่ตรงกันไปนะคะ พูดทิ่มแทงกัน งองแงงนะคะ ทุกคนถือดาบใส่กันเนาะ มาดูที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง ธาตุน้ำนะคะ The Devil มังกรลัคนามังกร The Fool ล่วงออกมาแปดถ้วย หนึ่งไม้เท้า ห้าเหรียญ คิงถือดาบ นะ สองไม้เท้า The Lover The Emperor Strength สิบเหรียญ แปดดาบ หกถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหมอมินว่าหนึ่ง บางคนอยู่กันเป็นแฟน เป็นครอบครัวแล้วบางท่านมีลูกด้วยกัน หรืออย่างน้อยคุณเคย คือทุกคนเวลาคบกับใครเราทุ่มเทถูกไหมคะ เราก็อยากเป็นครอบครัว คือความมั่นคงมองถึงอนาคตนั่นแหละ คุณเคยเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักที่ได้มาแม่หมอว่านะ The Devil เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือคุณไปคุยกับเขา เขาไม่มีสถานะให้คุณก็ได้นะ The Fool กับ Devil เนี่ย เหมือนเขามีทางเลือกตัวเลือก มองไปเรื่อยนะ จนไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณ นะคะ แต่ถ้าเป็นครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตเขาดึงใครเข้ามานะคะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคาร ตรงนี้เขาเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ นะคะ หรือทำงานอยู่ ตรงนี้แม่หมอว่าเขาเป็นคนที่ตีกรอบให้ผู้อื่น พูดตรง พูดแรงไม่เคยง้อเรา ความรักความสัมพันธ์ที่ได้มาคุณรู้สึกเหน็บหนาวมากเลย รู้สึกเหน็บหนาว รู้สึก มีแฟนเหมือนไม่มี เราสู้อยู่คนเดียว เราพยายามในความรักความสัมพันธ์อยู่คนเดียว เพราะสเตนนะคะ เขาไปไปกลับกลับกับคุณหลายรอบ เขาเจ้าชู้พอไปไม่ได้ดีก็วนกลับมานะคะ แต่ถ้าเป็นคนคุยแน่นอนละค่ะ ถึงคนคุยคนคบคุณก็คบกับเขามาสักระยะหนึ่ง คุณทุ่มเทนะ ให้ใจให้ความรู้สึกดี support ทุกสิ่งอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้มอง คือมันไม่ได้มีความชัดเจนให้ความ ให้คุณค่ากับเรา มีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจในความรัก คุณทนอยู่ฝ่ายเดียว แถมเขาพูดตรงพูดแรงกับเรา ไม่เคยถนอมน้ำใจเราด้วย คุณอาจจะเคยอธิษฐานขอพรก็ได้ แต่แล้วแล้วคุณก็คุณเคยรอนะคะ สองไม้เท้ารอโอกาส รอจังหวะ รอว่าเขาจะดีขึ้นไหม แต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น บางคนก็เป็นความรักที่อยู่ไกลกัน ในความสัมพันธ์ แต่แม่หมอไม่อยากจะไปโทษหรือทิ้งท้ายทิ้งทวนว่าอยู่ไกลกัน แล้วความสัมพันธ์จะเป็นเช่นนี้ถ้าเรารักเขาจริงๆ มันไม่เป็นหรอกค่ะทุกคน แต่เพราะความรักที่มันไม่ได้มั่นคงดีพอ มันเป็นภาวะห่างไกลกันด้วยนะคะ ตรงนี้เขาเลยดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนรู้จัก คนใกล้ตัวคนในสายงานนะคะ ตรงนี้ หรือเป็นคนเดิมๆของเขาก็ได้นะ บางคนอยู่ระหว่าง มีคบคุณแล้วแอบไปดีกว่าคนเก่าๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ คนรู้จักอย่างนั้นนะคะ บางคนเป็นเรื่องสภาวะที่มีเรื่อง ถ้าคุณมีครอบครัวแต่งงานกันแล้ว อาจจะเป็นเรื่องที่คุณกำลังรอหย่าก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องจัตติเห็นไหม จัตติกับแปดดาบ เอกสารข้อกฎหมาย นะคะ มาดูกันเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะทุกคน บางคนเป็นเรื่องขัดแย้งนะ สามดาบใบแรกเลยเขาเป็นอย่างไรหนึ่งเหรียญ The Magician คนเกิดวันพุธสี่ไม้เท้า เก้าดาบ ควีนถือถ้วยเจ็ดเหรียญ เด็กถือดาบ The Fool Justice The Devil สี่ถ้วยสิบถ้วย สิบดาบ หนึ่งถ้วยนะคะ The Temperance และ Queen เหรียญ อ่านะคะ มาดูกันค่ะทุกคน หมอมินว่าหนึ่งมาส่องเขาเขาเป็นอย่างไรเนาะชีวิตเขา มาดูกันแม่หมอว่าเขาส่องคุณนะ นะคุณอาจจะปิดกั้นกันไปมีกำแพงกันไปบล็อกกันไปแต่ถ้าคุณบอกว่าเออแม่หมอเพิ่งบอกว่าบล็อกกันไปจะส่องได้ยังไงมันก็ส่องได้หมดแหละค่ะตรงนี้เนาะ นะคะ คือเหมือนเขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะตรงนี้ บางคนเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนมีปัญหาคุยแล้วไม่รู้เรื่องคุยไม่เข้าใจอ่ะขัดแย้งตลอดคุณก็รู้สึกว่าบล็อกไปดีกว่าเขาก็อยากคุยกับคุณอยากกลับมาคุยด้วยแต่ถ้าท่านใดที่เป็นสถานะแฟนครอบครัวเขาไปแล้วไม่ได้ดีนะทุกคน แม่หมออ่านตามไพ่นะ เขาเครียดมากเลยตอนนี้คิดถึงคุณเครียดคิดเยอะคิดมากสิบดาบคุณอาจจะเหนื่อยสะสมมานาน The Devil เขาคงไปเจอคนที่ หลอกลวงคนไม่จริงใจคนเข้าหาเขาเพราะผลประโยชน์หลายอย่างทั้งสิบแปดบวกเข้าหาเขาหรือเพราะเรื่องเงินทองหรือเรื่องที่เขามีหน้าที่การงานการเงินที่ดีตรงนี้ได้ด้วยอาจจะเอาเขาเป็นสะพานได้ด้วยนะคะตรงนี้เพราะความมั่นคงในเรื่องการเงินการทองการงานที่เข้ามาแม่หมอว่าคนเราถ้าไม่ไปเจอความเจ็บปวดความเสียใจไปโดนหลอกโดนโกงไปเจอความรักที่ไม่จริงใจ แรกๆมันก็ใช่หมดละค่ะเพราะใช่ไม่ได้แปลว่าถูกต้องนะใช่เพราะกิเลสตัณหาเพราะความลุ่มหลง ของตัวเองเขาก็เริ่มเปรียบเทียบและชั่งใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วค่ะชีวิตตอนนี้ไร้แก่นสารนะไม่มีอะไรไม่เห็นไหมคะเจ็บปวดและเสียใจไม่มีอะไรเลย นะคะชีวิตก็ ไม่ได้มีอะไรที่ที่มันมั่นคงนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าเกิดการเปรียบเทียบชั่งใจเขาคิดถึงคุณนะคิดถึงสิบถ้วยคิดถึงการมีครอบครัวคิดถึงคุณนะคุณเคยเติมเต็มเคยอบอุ่นเคย support หรือเป็นครอบครัวเป็นแฟนกันมาก่อนเขายิ่งคิดถึงคุณ นะตรงนี้สี่ถ้วยใครเข้าหาเขาก็ไม่อยากได้ค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็บอกคุณนิ่งไปแล้วคุณไม่ตาม นะคะยิ่งเขายิ่งเครียดนะ ตรงนี้แม่หมอว่า นะ มีคนที่อยากได้โอกาสและอยากให้คุณรับไว้ได้ด้วยนะคะตรงนี้ หรือบางคนไปลุ่มหลงกับเรื่องคิดว่าคนอื่นเขามีเงินมีทองไปเจอความรักอะไรไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วไปเจอคนเจ้าชู้ก็ได้ นะคะตรงนี้มันไม่ได้จริงใจอย่างที่เขาคิดเขาหวังแล้วไปเจอความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวนะคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหวังมันเบื่อนะตอนนี้ รู้สึกว่าเห็นไหมคะไพ่คามาก็ขึ้น ไพ่คามาคือไพ่เวรกรรมกรรมคือการกระทำนี่แหละค่ะ นะคะเขา เนาะไปผิดศีลข้อกาเมเขาก็เจอคนที่เหมือนเขานั่นแหละค่ะทุกคนตรงนี้แล้วไปได้รับสิบดาบตรงนี้มาชีวิตเขาเหนื่อยมาก อาจจะไม่สบายได้ด้วยหรือเสียใจและเจ็บปวดเขาได้รับหมดนะสามดาบก็ขึ้นฝั่งเขา นะคะเนี่ย แล้วมันนึกถึงย้อนอดีต ได้แต่สองคุณเจ็บปวดและเสียใจทุกครั้ง มีคนที่อยากขอโอกาสคุณด้วยนะ มาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้าง คิงถ้วยนะคะ หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณ The Star นะ ชาวกุมลัคนากุมเป็นความรักที่ เหมือนเหมือนคนที่คิดความหวังนะคะ ว่าอาจจะได้วนกลับมาหาคุณอีก อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เราเขาอาจจะคิดว่ายังไงคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีใครอยากอยู่ตรงนี้นะคะ เขามองถ้วยที่ตรงนี้คือมีคนที่อยากมาง้อคุณนะ บางคนเป็นเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้ง หรือถ้าเป็นปัญหาเรื่องเขาที่แอบทำอะไรลับหลังคุณ มันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังนะ ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นปมแบบนี้มานานแล้วก็ได้ ที่มันแก้ไม่ได้ บางคนก็พูดตรงพูดแรงกับคุณ ไม่เคยถนอมน้ำใจคุณเป็นตัวของตัวเองมาก <coughs> นะคะ เขาก็เป็นลักษณะเยี่ยงนี้ค่ะทุกคน บางคนแก้ไม่ได้ คุณ คุณดูเอาแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะคะ คนที่รู้ดีไม่ใช่ อ่า หมอหรือนักพยากรณ์ไพ่พวกนี้แหละค่ะ คุณนั่นแหละรู้ดีมากกว่านะคะ ตรงนี้ The Tower เขาก็รู้ตัวนะว่ามัน มันมีปัญหา มันมีปมไปแล้วจะกลับมาได้ไหม มันถล่มกันไปแล้วเนี่ย นะคะ ความรู้สึกมันก็พังไปแล้ว คุณคงไม่เอาเขาหรอก Queen of Swords นะคะ Justice เขาคิดด้วยเหตุด้วยผลอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มีคนที่คิดว่าคุณเป็นครอบครัวที่อบอุ่น คุณคือความเติมเต็ม คุณคือสิ่งที่ใช่ การที่เขาอยู่กับตัวเองนะคะ ทำให้เขาคิดและทบทวนตกตะกอนความคิดและคิดได้นะคะทุกคน แต่มันมีเรื่องที่ทำให้บาดหมางที่เจ็บปวดและเสียใจกันไปแล้ว มันมีเรื่องระแวงอะ แบบเนี้ย มันคงต่อกันไม่ติดนะคะ เขาก็รู้ตัว The Judgment ของเขาเขาก็รู้ เขาก็อยากรื้อฟื้นนะ เทพเจ้ากาเบรียลเป่าแตรอยากให้ศพนะคะ หลุมศพเนี่ยมันฟื้น ความหมายคือเขาอยากรื้อฟื้นกับคุณนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามัน มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ เขาก็อยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้มันดีกว่าเดิม อย่างที่หมอพูดนะคะ บางคนถ้าอยากกลับมาอาจจะพูดได้อยากปรับเปลี่ยนแต่พฤติกรรมการกระทำเขาทำได้ไหม คุณรู้ดีมากกว่าหมอมินอีก สี่ไม้เท้านะคะ เขาส่องคุณนะ คนคนนี้เขายังรักคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ คุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างแฮงแมน เขาไม่อยากจบไม่อยากเลิกหรอก เขาทุกข์ใจนะ ตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณ เขาก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ อันนี้ไฮโรแฟนพฤษภลัคนาพฤษภคิดถึงคุณ คุณดีทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มคิดได้ เริ่มทบทวนอะไรหลายอย่าง นะคะ The Empress คุณคุณดูแลคุณใส่ใจนะ คุณวางตัวดีทุกอย่าง คุณเป็นพ่อพาแม่พาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา เดทพิจิกลัคนาพิจิกเขาคงคิดว่ามันจบกันไปแล้ว แต่เขาก็อยากรื้อฟื้น เขาก็ยังมีความหวังที่อยากวนกลับมา มีคนไม่อยากจบ มีคนมาง้อคุณนะแม่หมอว่ามีคนอยากมาง้อคุณ ตรงนี้นะคะ มาดูกันบ้างว่าถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะ เขาอยากมาง้อคุณนะ เขาอยากบอกอะไรคุณธาตุน้ำ สิบเหรียญ คุณคือความอบอุ่นและความเติมเต็ม Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสเขาก็คิดว่าคาดหวัง คุณคือคู่ของเขานะ เขาคิดนะคะ คุณนิ่งมากเลยตอนนี้ เขาบอกอาจจะเป็นตัวเขาที่พูดตรงพูดแรง ไม่เคยถนอมน้ำใจ ทั้งที่อายุอาจจะมากแล้วแต่นิสัยเหมือนเด็กก็มีนะคะ อย่างนี้ดีกว่า หรือบางคนเป็นเพราะเขาที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้า ใจไม่มั่นคงพอนะคะ เนี่ย ตอนนี้คุณนิ่งมากเลย เขาคิดถึงคุณ คิดถึงความอบอุ่นและเติมเต็ม เขาคิดว่าคุณคงไม่เอาเขาแล้วอ่ะ หรือคุณง้อยากใจแข็งนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นเช่นไรสองถ้วย บางคนมีโอกาสได้หันหน้ามาคุยกันนะคะ The World คนเกิดวันเสาร์ หนึ่งดาบคุณต้องการความจริงและความชัดเจนนะคะ เมื่อเวลาคุณอยู่เงียบๆนิ่งๆ คุณก็คิดอะไรได้มากขึ้น คิดอะไรได้กว้างขึ้น เราก็ไม่ได้ลุ่มหลงกับความรักนะ เรามีสติมากพอนะคะ เนี่ย บางคนชอบไหว้พระชอบปฏิบัติธรรม อยู่กับตัวเองนะคะ มีสติมากขึ้น ไม่อยากได้ความรักแบบนี้อีกแล้วนะคะ กำลังเยียวยาใจตัวเองคุณอยากได้ความรักที่อบอุ่นจริงๆค่ะ ดูนะ คุณไพ่ใบนี้มันตกใบที่สิบด้วย เห็นไหมคะ คือคุณก็ให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าลุ่มหลง เขาทำแบบไหนเราก็จะลากลักหลับแบบหลับหูหลับตารัก เราก็ไม่เอาแล้ว เห็นไหมคะ เราพร้อมที่จะปล่อยไปละ เราถือตาชั่งอยู่ในมือ ความรักต้องซื่อสัตย์นะคะ ต้องจริงใจ ต้องศีลเสมอเรา แถมความรักมันเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันของคุณค่าของความรักค่ะทุกคนเขาทำแบบไหนก็จะเป็นตาชั่งให้คุณได้ชั่งนั่นแหละค่ะ ดีหรือไม่ดี ผิดมากผิดน้อยหรือทำอะไรได้ ปรับตัวได้ไหม กลับมาแล้วเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ย คุณไม่เอานะ หมายถึงหมายถึงเหมือนเดิมที่ ที่ ที่ไม่น่ารักนะคะ ตรงนี้ คุณอยู่กับตัวเองได้แล้ว รักตัวเองมากขึ้น ใช้ธรรมะ และใช้สติอยู่กับตัวเองนะคะ ตรงนี้ แต่บางคู่ที่เป็นเรื่องความขัดแย้งไม่เข้าใจ มันจะมีโอกาสได้ปรับจูนเข้าหากัน ถ้าคุณได้คุยกันต่างคนต่างลดอีโก้ทิฐิลงนะคะ เห็นไหม ถือดาบใส่กันแต่อยู่คนละฝั่งค่ะ ตรงนี้แปลว่าคุณยอม ถ้าคุณยังรักกันนะ ลดทิฐิลดอีโก้แล้วหันหน้ามาคุยกัน แล้วปรับจูนคบกันคนละครึ่งทางก็ยังมีโอกาส แต่ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้าเจ้าชู้พูดพูดจาตรงแรงตลอด ไม่เคยเปลี่ยนนะคุณจะดูว่าเอ๊ะเขาจริงใช่ไหมเขาชัดเจนใช่ไหมเขาไม่ได้ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมใช่ไหมนะคะ ตรงนี้มากกว่า หมอมีนขอไพ่แนะนำสุดท้ายเนาะไพ่จัดเมนเห็นไหมคุณตื่นแล้วเหมือนกันนะคะเขาไม่รู้เขาตื่นสายไหมคุณมีสติแล้ว คุณปล่อยแล้วนะคะถ้าความรักใดที่มันไม่ดีนะ หกไม้เท้าคุณเดินหน้ากับตัวเองแล้วนะคะ เตรียมเพลส ไพ่ใต้สำรับเป็นจติกเหมือนเดิม นะคะ ถ้าเขากลับมานะหมอมินไม่รู้ว่าคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้สองใบนี้ นะคะตรงนี้ ถ้าเขากลับมาเขาต้องทำให้คุณเห็นอย่างยิ่งยวด นะคะไม่ใช่เหมือนเดิมหรือแป๊บเดียวฉันจะดีขึ้นแต่ทำนิสัยเหมือนเดิมเจ้าชู้ก็เจ้าชู้เหมือนเดิมคุณไม่เอาเพราะคุณรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงหมดแล้วว่าเขาเป็นเช่นไร คุณไม่ตามคุณไม่ตื้อไม่งอแล้วนะคุณอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นเดอะซันชีวิตคุณก็เห็นไหมคะชีวิตคุณก็สวยสดงดงามดูดีขึ้นสดใสขึ้น มูฟออนไปข้างหน้ามากขึ้น ถ้าอยู่กับสิ่งใดแล้วทำให้เราทุกข์ใจ สิ่งนั้นไม่มีใครต้องการหรอกค่ะ เราต้องการถ้าความรักคือซื่อสัตย์นะคะแล้วก็อบอุ่นอยู่ด้วยกัน ตรงนี้ แม่หมอว่าคุณมีคำตอบของคุณแล้วเพราะจติคือไพ่แห่งมาตรฐาน ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะทุกคนดูดวงส่วนตัวกับหมอมีไอดีไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าดูหมอก็ทิ้งไว้นะคะถ้าท่านใดทักมาถามแต่ค่าครูหรือท่านใดรีบร้อนดูเดี๋ยวนี้วันนี้ถ้าทักมาเกินบ่ายแล้วมันไม่มีหรอกค่ะคิวหมออาจจะไปทำอย่างอื่นไปที่อื่นนะคะตรงนี้ หมอไม่ได้มานั่งรอดูไพ่อย่างเดียวหมอมีอย่างอื่นทำได้ด้วยนะคะตรงนี้ทำในสิ่งที่เราชอบนั่นแหละ นะคุณต้องโอนจองไว้คุณถึงได้คิวนะเร็วที่สุดก็คือพรุ่งนี้แต่ถ้าทักมาช่วงเช้าก็ยังมีโอกาสที่จะได้คิวช่วงเย็นนะทุกคนตรงนี้เนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ